เว้น
สวัสดีค่ะ
คนขี้คร้าน
มาพบกับเราช่องน้องเพิ่มพูน
นอน
สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกท่านนะคะ กล่อมลูกชายนอนแล้วนะคะแม่แม่
ชายเพิ่ม
เอเอ
คนขี้คร้านนอนเว้น
โอ้คนขี้ขานนอนเว้นแล้วอะ <laughs> ร้องเพลง
คนขี้คร้าน นอนเว้น
เอเอ
จะกล่อมให้นอนเว้น
โอ้ ร้องเพลงน้ำเนื้อแม่แม่ ร้องเพลงให้ลูกชายนอนนะคะ
คนขี้คร้านจะนอนเว้น เขาจะกล่อมให้นอนเด้อ
อ่ะกล่อมกล่อมเอากล่อมกันนอนเลย
เขาจะกล่อมให้นอน เว้น
อื
นอนนะลูกนอน
ม
เว้น โอ้ยคนขี้คร้านนะนอนเว้น เอา
โอ้โอ้กล่อมเลยจากไหนนั้น
คนขี้คร้านนะนอนเว้นคนขยันตื่นแต่เช้าโอ้ย
เสียงเพลงเพิ่น คนขยันตื่นแต่เช้า
คนขยันตื่นแต่เช้า คนขี้คร้านก็ตื่น10 โมง โอ้ยทำอะไรพ่อเนี่ย ใจเพิ่ม
กล่อมกันนอนจะได้ผลไหมคะวันนี้
คนขี้คร้านก็นอนเว้น คนขยันก็ตื่น มา เอาเว้ย
โอ้โหพ่อควาน
คนขี้คร้าน ก็นอนเว้นเอ้ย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 
โอ้โหคนขี้ขานนอนเว้น
คนขยันก็ตื่นแต่เช้า
เพลงอย่างนี้ลูกชายจะนอนได้ยังไงพ่อเอ้ยเอากล่อมดีๆ
มาหุงข้าว โอ้เอา
กล่อมกันดีๆ
คนขี้คร้านก็นอนเว้น คนขยันตื่นมาก็หุงข้าว
เพลงคนขี้ขานนอนเว้นยังสิเพิ่นก็สินอนได้ไหนเนาะ ลูกชายจะนอนได้ยังไงพ่อ
คนขยันตื่นมาก็หุงข้าว
กล่อมเพลงบ่ถูกไหม เอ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 
คนขยันเหมือนชายเพิ่ม ตื่นเช้าไหมเนี่ยเอานอนก่อนเอานอนก่อนเอานอนก่อนมันโอ้ คนขี้คร้านก็นอนเว้นเอาหนึ่งแล้ว
กล่อมกัน กล่อมกันนอนแล้วนะคะ กล่อมลูกชาย
คนขยันตื่นแต่เช้ามาหุงข้าว
ก็บอกให้เขาคนขี้ขลาดนอนเว้นเขาสินอนในจังไหนเนาะ โอ้ก็บอกให้เขาเป็นคนขยันสิเขาจะได้นอน
คนขยันก็ตื่นแต่เช้า
เพลงกล่อมลูกชายนอนน่ะลูกชายสินอนได้จังไหน
ก็ตื่นมาซะก็ตื่นมาซะ โอ้ตื่นแล้วบอกขยันตื่นมาซะตื่นมาจริงไหม โอ้ ดูครับ ไปไปหุงข้าววะ
เอากอดกันสิเอา
เอาก่อนกัน กอดกันให้สบาย กอดกัน เอามือขึ้นยกมือขึ้นเออเก่งมากเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เฮ้ยน้องหนุ่ม
สวัสดีครับโอ้
ทำดี
โอ้แรงมากแรงมาก
นี่ลูกชายนะคะลูกชายสวัสดีครับเร็วลูกสวัสดีครับเอาร้องเพลงสิ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาร้องเพลงนี่ บอกให้ร้องเพลงก็ไม่ร้องนะคะ
เป็นข้าวเลย
เฮ้ยเอ้ยส้นเร็วส้น
เอาชนชนเอาชนพอชนชนชน
โอ้โห
ชนขึ้นแล้วชนขึ้น
ตามแล้วตามติด
มันจะช่วยพ่อบ่เออ
กล่อมกันอีกกล่อมกันอีก
เอามาเลยคนขยันมาเนี่ย
คนขยัน
เดี๋ยวไหม
คนขยันก็ทำงานเอาช่วยกันช่วยพ่อกวาดหน่อยอ่ะ เออเหมือนอยู่พัทยาน่ะ ช่วยพ่อกวาดบ้านอันนี้ช่วยทำความสะอาดอีกแล้ว
ไม่ช่วยพ่อเลย
เอาอะ เอามือให้เขาจับอะ
เอามาเนี่ย
เอ้ย
ขี้เกียจขี้เกียจขี้เกียจหลังยาว
ขาพี่ค่ะเอา นะครับ
มาเนี่ยมาเนี่ย
เอาสิเฮ็ดจังไหนเอาสิเฮ็ดจังไหนเอากอดเอาช่วยพ่อโอ้โหนะคะน่ารัก
ก็
น่ารักเท
เก่งมาก
เจ้าคุณชายเออ เอาละเอาละอะไรเอาละมุนปุยกันละ เอาละ จะทำยังไง จะช่วยหรือไม่ช่วย เอา
ไปทำ
เอา ลุงเอาฟุตบอลมาให้หน่อยหนุ่ม เดี๋ยว
ลูกบอลเขาเล่นออกกำลังกายกันแล้ว
อะไรฟุตบอล
แต่เพิ่ม
ไหนลุงปนเอาฟุตบอลให้ โยน
แม่ FC มีของฝากมาให้เจ้าเฮ้ย
เอ้ ย ไปแล้วเพิ่มไปแล้วนู่นนู่น
แม่มันกิน
ขอบคุณคุณแม่ FC ที่ส่งฟุตบอลมาให้น้องเพิ่มนะคะ นอนกกไข่แล้วนอนกกไข่แล้ว
ที่26นี่ก็เต็ม5 เดือนนะครับ
วันที่26นี่เต็ม5 เดือนแล้วนะคะ เมื่อกี้พ่อควานกล่อมนอนไม่สำเร็จ เอ้ยเอาโอ้โอ้ชอบฟุตบอลนี้มากๆถ้าเบิ่งเด้อ ถ้าเบิ่งเด้อ เอ้ย
มันจะแตก
เอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้ยแตกแล้วโอ้ยแตกแล้ว ยังไม่แตก น้องหนุ่มบอกว่าจะแตก ทำดีๆ โอ้ โอ้ เอ้า เอ้า คึก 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 เอ้า คึก
เขาเต้น
คึก
ด้วย
คึกนะคะ คึก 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 คึกคัก คึกคัก
เอาไปด้วย เออ
ลูกบอลนี่มีห่วงได้ จับห่วงเลย เอา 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 เครียดแล้ว เครียดแล้ว
แตกไหม
ไม่แตกหรอก
แต่คุณไม่ต้องเล่นนะจ๊ะ
เอ้ย น้องหนุ่มบอกว่าแม่จะแตกไหมนะ
สีฟ้า
สีฟ้าแตกไปแล้ว สีฟ้าน้องบัวบานเล่นแตกไปแล้วนะคะ เอ้ย กกไข่ กกไข่แล้วนะคะ กกไข่แล้ว เอ้า หาบ่เห็นใส่ เอ้า โอ้โห ชอบมากๆ นะคะแม่ๆ ขอบพระคุณคุณแม่ FC นะคะ ที่ส่งฟุตบอลมาให้ผมครับ ที่ส่งฟุตบอลมาให้ผมเล่นนะคะ เอ้ย เอาขา ขา ขาพวกหกขาติด ถ้าเบิ่งเด้อสิจับห่วงเวียง เออ เออ จะโยนโบว์ลิ่งนะคะแม่ๆ จะโยนโบว์ลิ่ง เออ เออ โอ้ นอนทับแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวก่อน เอ้ย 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 <laughs> โอ้ย เล่นอย่างสนุกสนานเลยนะคะ ยอดการเล่น เอ้ย โอ้ย หลุดไปทางนู้นแล้ว หลุดไปแล้ว หลุดไปหาพี่ชื่นแล้ว เมื่อวานนี้ไปขายผลไม้กลับมา ล้มตรงหน้าบ้านนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะแม่ๆ ผมไม่เป็นไรครับแม่ๆ ครับ นู่นชื่นทำอะไร โอ้ ชื่นใจเฮ็ดอีหยัง ฝุ่นขึ้นเสา
แม่
บอกว่าเดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวก่อนแม่ถ่ายน้องเพิ่มก่อน น้องหนุ่มร้องเล่นโทรศัพท์มา รักกันแล้ว รักกันแล้วเจ๊ไพ เพิ่ม อันนั้นแม่ไพนะเพิ่ม อันนั้นแม่ไพนะ แม่ไพ แม่ไพกับแม่ทองคูณไม่เป็นไรนะคะ เขาเคยอยู่ด้วยกัน เฮ้ เจ๊ไพบอกว่าลูกชายเจ้าดื้อบ่ นอนดีบ่ แต่ก่อนข่อยก็มีลูกชายคือเจ้าจั่งซี้ล่ะ ลูกชายเจ้าดื้อบ่น้อ ถามกัน คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามแม่ควาญให้ด้วยจ้าเด้อ ฝากกดไลค์ให้ด้วย กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชม สวัสดีจ้า